สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสรยุทธแก้ไขข้อความด่วนปมกัญชาหลังหมอทักกลัวคนเข้าใจผิดจากที่ทราบกันดีว่ามีการปลดล็อกกัญชากัญชงทุกคนปลูกได้ในวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาทางด้านผู้ประกาศชื่อดังอย่างสรยุทธ สุทัศนะจินดาก็ได้นำต้นกัญชากลับบ้านหนึ่งต้นและวันนี้สิบสองมิถุนายนหกห้าสรยุทธได้โพสต์ภาพตัวเองคู่กับต้นกัญชาที่บ้านลงอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าตื่นเช้ามาออกกำลังกายก่อนไปทำงานส่วนกัญชาควรใช้ตามคำแนะนำของแพทย์เท่านั้นครับล่าสุดวันนี้ สิบสาม มิถุนายน หกห้า สรยุทธได้กล่าวถึงประเด็นที่โพสต์ลงอินสตาแกรมที่มีการแก้ไขข้อความหลังคุณหมอชื่อดังทักเข้ามาโดยเล่าว่าถือว่าเอามาเป็นแบบอย่างมาเตือนท่านผู้ชมได้จริงๆคือตอนเช้าเมื่อวานนี้ สิบสอง มิถุนายน หกห้า เป็นวันหยุดผมตื่นเช้าก็เดินออกกำลังกายเดินช้าๆในหมู่บ้านเหงื่อได้ออกกลับมาบ้านเจอต้นกัญชาที่ได้มาก็ถ่ายรูปตามที่เห็นแต่ตอนแรกไม่ได้ระบุข้อความแบบนี้นะตอนแรกเขียนว่าตื่นเช้าออกกำลังก่อนออกไปทำงานดีกว่าหวังพึ่งกัญชาอย่างเดียวครับคือหวังพึ่งแบบคนที่บอกว่านอนไม่หลับดื่มกัญชากินกัญชาจะได้หลับสบายหวังพึ่งแบบนั้นต่อมาคุณหมอสมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์บอกกับผมว่าขออนุญาตออกความเห็นนะครับข้อความค่อนข้างดีแต่อาจจะยังทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่ากัญชามีประโยชน์เหมือนออกกำลังกายถ้าเปลี่ยนเป็นตื่นเช้าออกกำลังกายก่อนไปทำงานกัญชาควรใช้ตามคำแนะนำของแพทย์ดีกว่านะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ